ก็จะมีเรื่องราว ที่จะบ่งบอกถึงความรักและก็ความรู้สึก ที่คุณพ่อ มีต่อลูก ค่ะและน้องๆจะได้รับทราบนะคะว่า ความรักที่คุณพ่อมีต่อเรานั้น ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน และน้องๆก็จะได้ทราบว่า เมื่อเกิดอะไรขึ้นนะคะกับ บุตรอันเป็นที่รักของท่านแล้ว ท่านจะยอมสละ แม้กระทั่งชีวิตของท่านเอง เราไปฟัง เรื่องราวของคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ แต่น้องๆทราบไหมคะว่าคุณพ่อท่านนั้น ไม่ใช่มนุษย์ แต่คุณพ่อท่านนั้น เป็น ปลาช่อนตัวหนึ่ง แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานนะคะ ก็ยังมีสามัญสำนึกในความเป็นพ่อที่มีต่อลูก ไปฟังเรื่องราวนี้พร้อมกันค่ะ ขณะฤดูเก็บเกี่ยวผ่านพ้นไปแล้ว ผืนนาทั้งหมดก็จะแห้งสนิท น้ำในคูคลองหนองบึงก็จะลดระดับลงไปมาก ช่วงนี้น้ำลด เป็นภาวะคับขันของบรรดาสัตว์น้ำน้อยใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าชาวนา ที่ว่างจากนาก็จะเริ่มที่จะเป็นพรานเบ็ด แหอวน สุ่ม เดือดร้อนกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ ที่เขาจะต้องพึ่งน้ำทั้งหลายต่างก็จะต้องหลบลี้หนีพรานปลา ไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหน แม้จะอยู่ใต้ดินลึกเป็นศอกสองศอก เช่นปลาไหลก็ตามที มันก็จะถูกขุด แล้วก็ถูกซ่อมแทงปลาเอามากินจนได้ ลูกปลาตัวเล็กๆ จากหน้าฝนคราวที่แล้ว ก็เจริญเติบโตได้ขนาดส่งไปขายที่ตลาด เพราะว่าเหลือกินเหลือใช้ เฉียดเฉียดคำว่าปลาจะสูญพันธุ์ แต่ธรรมชาติ รู้ดี จึงมีแผนให้ปลาบางตัว ออกไข่จำนวนมหาศาล เพื่อการแพร่ขยายพันธุ์ บางชนิดก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แม้ในที่ที่มีน้ำพอเลี้ยงตัว บางชนิด ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปอยู่แหล่งน้ำใหม่ ที่อุดมสมบูรณ์กว่า ปลาช่อน ก็จะเป็นปลาประเภทเดียวกันกับปลาหมอไทย หมอตาล ปลาแรด ปลากัด ซึ่งปลาเหล่านี้นะคะก็จะมีอวัยวะพิเศษ ที่สามารถเก็บออกซิเจนได้ไว้นานๆ พวกมันจะอ้าปากกว้าง ฮุบเอาออกซิเจนจากอากาศได้โดยตรงอีก ปลาช่อนจะเป็นปลาน้ำจืดที่แพร่หลายที่สุด และในท้องตลาดสดไม่ว่าที่ไหนและเมื่อไหร่ ปลาช่อนก็จะเป็นปลาที่ถูกนำมาทำการซื้อขายในตลาดติดต่อกัน โดยไม่ขาดระยะเป็นเวลานานล่วงมาแล้วค่ะก็จะขอกล่าวถึงรูปพรรณสันฐานของปลาช่อนสักนิดนะคะ ปลาช่อนนั้นนะคะก็จะมีชื่อ บุคคลก็จะเรียกมันว่าปลาหัวงู ซึ่งถูกต้องตามลักษณะของมันเป็นที่สุด ลำตัวของปลาช่อนก็จะเป็นรูปทรงกระบอกกลม ยาว และตอนท้ายของมันก็จะค่อนข้างแบนเล็กน้อย ปากของปลาช่อนจะกว้างมีฟันเป็นซี่ๆแหลมคมสมลักษณะ ครีบหู และแผนหางใหญ่ ด้วยความที่แผนหางของมันใหญ่แข็งแรงเป็นพิเศษ ก็จะทำให้มีการพยุงตัว แล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็ว ปลาช่อนแต่ละตัวกินจุมาก มันสามารถที่จะฮุบลูกปลาตัวเล็กๆ จำนวนเป็นพันตัวได้ในเวลาอันสั้นๆ บ่อเลี้ยงปลาของใครที่ปลาช่อนหลุดเข้าไปแค่สองตัว ก็จะมักประสบกับการสูญเสียลูกปลาเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยเลย คนรุ่นเก่าจะเรียกกันว่าปลาหาง ส่วนชาวอีสานก็จะเรียกมันว่าปลาข้อ ซึ่งปลาช่อนเมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะมีน้ำหนัก เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมเลยทีเดียว สายลมหนาวตอนต้นฤดู แผ่กระจายเหนือที่ราบตอนใต้ของอยุธยาและบางปะอิน ลมเย็นจากตะวันออกเฉียงเหนือ จะมาพร้อมๆกับสายน้ำที่เอ่อท่วมท้นไปทุกหนทุกแห่ง เหนือพื้นที่ซึ่งมีเพียงเดือนเศษๆยังเป็นพื้นที่นา การสัญจรของผู้คนก็จะอาศัยเรือ ประชากร ปรับตัวให้เข้ากับสภาพจากชาวไร่ชาวนา มาเป็นชาวประมงน้ำจืด พวกเขาจะเสาะแสวงหาสัตว์น้ำเป็นอาหารบริโภค มันเป็นคำคล้องจองที่เป็นอมตะนัก ที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ก็จริงดังคำเอ่ย ปลาจะมีทุกหนทุกแห่งสำหรับที่ที่มีน้ำ แล้ววันหนึ่ง อาคันตุกะจากต่างประเทศเป็นคนยุโรปหรือว่าสหรัฐและอื่นๆ พวกเขาเหล่านั้น เคยตกปลาด้วยเบ็ดขว้างรอกหมุน แต่สำหรับประเทศไทยเรา ใช้เรียวไผ่ เป็นคันเบ็ด ตกปลาจากแหล่งน้ำในนาที่ใช้ปลูกข้าว ที่เนี่ยคนไทยตกเบ็ดหาปลาในน้ำลึกเพียงแค่ศอกเดียว แหม่มชาวฮอลแลนด์ได้เอ่ยขึ้นกับผม พร้อมกับสีหน้าประหลาดใจไม่อยากจะเชื่อ บ้านซึ่งสร้างใต้ถุนสูงเพื่อรับลมในฤดูแล้ง กลับกลายเป็นต่ำเตี้ย ผิวน้ำที่ไหลบ่าขึ้นสูงอีกไม่ถึงหนึ่งเมตรก็จะถึงพื้นบ้าน มักจะมีปัญหาบ้างสำหรับมด ตะขาบที่หนีน้ำ ทุกบ้านในละแวกนั้นก็จะเอาไม้ไผ่ที่ยึดระหว่างเสา ทำเป็นคอกให้ไก่ซึ่งน้ำท่วมล้าวนอน สำหรับคนที่เพิ่งจะเคยไป ตอนใกล้สว่าง เสียงไก่ขันจะอยู่ใต้ที่นอน ดูเหมือนกับว่าเรานั้นนอนทับไก่ทั้งล้าว ภูมิภาพเหล่านั้นทุกๆท่านก็จะหาดูได้ในตอนเดือนสิบสอง หรือว่าหน้าลอยกระทง เพียงแต่ว่า ขับรถยนต์ไปตามถนนสายเอเชียทางขวามือ สะพานแรกเมื่อเลยด่านเก็บเงินไปประมาณสามร้อยเมตร สายไฟแรงสูงพาดผ่าน มีบ้านเป็นหมู่บ้าน ปลูกห่างๆรั้วบ้านนั้นเป็นกอไผ่ปลูกเป็นแนว โดยซุ้มไผ่เหล่านี้ ยามหน้าน้ำเดือนสิบสอง ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของปลาประเภทปลาชะโดปลาช่อน ระดับน้ำสูงประมาณเมตรครึ่ง น้ำใส ดำน้ำใส่แว่นประดาน้ำยิงปลาช่อนปลาชะโด ซึ่งมีให้กินได้ไม่ยากนัก สถานที่ดังกล่าวนั้น ตรงด่านเก็บเงินผ่านทางสายเอเชียบางปะอิน เจ้าของบ้าน ก็มีชื่อว่านายเสริม นายเสริมเป็นชาวชนบทชานกรุง ที่มีอัธยาศัยใจดี ใจบุญสุนทาน ผมเคยพาพักพวกไปพักเพื่อหาปลายามน้ำนองเดือนสิบสอง ก็จะได้รับการต้อนรับอย่างเต็มใจ นายเสริมจะให้ความสะดวกในเรื่องของการอยู่หลับนอน ไม่ต้องอนาทรร้อนใจแต่ประการใด ผมพาเพื่อนไปที่นั่นร่วมสิบคน ก็พอดีเพื่อนบ้านของนายเสริมไปวางเบ็ด และกู้เบ็ดได้ปลาช่อน แล้วก็ปลาชะโดมาหลายตัว พวกเราจึงได้ขอซื้อ ใครมีฝีมือทางไหน ต้มต้มยำยำ คนละไม้คนละมือ ตั้งแต่กลางวันไปจนถึงเย็นค่ำ ใครหิวก็จะหากินเอง ปลาเผา ปลาช่อนต้มยำกับวงเล่า ดูจะเข้ากันได้ดี ทุกคนเชื้อเชิญเจ้าของบ้าน ก็คือนายเสริม เมื่อผมและเพื่อนทุกคน เอ่ยเชื้อเชิญให้นายเสริมมาร่วมวงด้วย ทุกคนก็ได้แต่ประหลาดใจ ที่ได้รับคำตอบว่า เชิญครับ เชิญตามสบายเลย ผมน่ะ ไม่กินปลาช่อนมาสองปีแล้ว ผมได้ยินคำตอบของนายเสริมเช่นนั้น ก็ประหลาดใจเหมือนที่ทุกๆคนเป็น นายเสริมอยู่กับปลา ดงปลา แต่ไม่บริโภคเนื้อปลา ทำให้ผมหวนนึกถึงคลองลาวาน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ แมวของชาวบ้านแถบนั้น ไม่กินปลา ซึ่งผิดวิสัยของแมว แมวที่นั่นกินแต่ผัก เหตุผลเป็นอย่างไร ผมไม่ทราบ และนายเสริม ไม่บริโภคเฉพาะปลาช่อน จึงสร้างความงุนงงให้แก่อีกหลายหลายคน รวมทั้งตัวผมด้วย แล้วตอนหัวค่ำก่อนนอน กลางนอกชาน เดือนข้างขึ้นสิบสามค่ำลอยฟ่องฟ้า ลมหนาวโชยมาแผ่วๆ ผิวน้ำพลิ้ว นายเสริมก็ได้เริ่มเรื่องของเขาเมื่อผมถาม รวมทั้งคนหลายๆคน ที่ข้องใจ ว่าทำไมนายเสริมไม่ทานปลาช่อน ย้อนหลังกาลเวลาเดียวกัน น้ำเจิ่งนองท้องทุ่งเหมือนวันนี้ นายเสริม ก็เหมือนหนุ่มลูกทุ่งคนอื่น เมื่อน้ำเหนือไหลบ่าท่วมทุ่ง การเปลี่ยนชีวิตจากชาวนามาเป็นอาชีพประมงจับปลา ซึ่งก็เหมือนกันทุกบ้านทุกหลังคาเรือน และวันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเลิกกินปลาช่อน นายเสริมเล่าว่า วันนั้น เขามีความรู้สึก อยากจะกินห่อหมกปลาช่อน เครื่องปรุงนั้นก็จะหาซื้อได้ที่ตลาดบางปะอิน ซึ่งจะไกลสักหน่อย แต่มันก็ใกล้กว่าตลาดอื่นๆ บ่ายคล้อย แดดอ่อนลงมาแล้ว นายเสริมก็เอาเรือพายออก พร้อมกับ แหแล้วก็ฉมวก เขาได้พายเรือออกพ้นแนวกอไผ่ที่น้ำท่วมสูงเกือบมิดศีรษะ ส่วนสายตานั้น ก็เริ่มสอดสายเพ่งดูปลาช่อน ที่มักชอบว่ายเอาคางเกยกอหญ้า และพืชน้ำต่างๆในละแวกนั้นมีมากมาย เจ้าปลาช่อน เอาคางเกยพืชหญ้า เกยกอหญ้า เพื่อผึ่งกับแสงแดดอ่อนในตอนเช้าและตอนเย็น คนที่มีชีวิตอยู่กับน้ำ ย่อมจะรู้จักสัญชาตญาณของสัตว์ที่จะล่ามาเป็นอาหารได้ดีว่า ตอนไหนช่วงไหน ที่ปลาจะออกหากินพักผ่อนบนผิวน้ำ โชคของนายเสริมไม่เลวนัก เขาพายเรือลำเล็กออกมาได้ไม่ถึงสิบห้านาที สายตาของเขา ก็มองเห็นฟองพลายน้ำเต้นเหมือนโซดาเดือด อยู่ทางด้านขวามือตัดกับแสงแดด ที่สาดส่อง พรานปลาอย่างนายเสริม รู้ทันทีว่า นั่นคือฝูงปลาลูกครอกของปลาช่อน พ่อของปลาช่อน รับภาระดูแลเลี้ยงลูก เมื่อมีอันตราย มันก็จะอ้าปากอมลูกของมันไว้ ซึ่งตัวยังเล็กๆมีสีแดงอมน้ำตาลจำนวนนับร้อยๆตัว เมื่อมีอันตรายผ่านมา ลูกปลาทั้งหมด ก็จะหลบเข้าไปอยู่ในปากปลาช่อนตัวผู้ผู้ซึ่งเป็นพ่อของมัน เมื่ออันตรายผ่านพ้นไปแล้ว พ่อปลาช่อน ก็จะอ้าปาก ปล่อยให้ลูกๆออกมาหากิน พฤติกรรมเช่นนี้จะเป็นประจำจนกว่าอันตรายจะผ่านพ้นไป แน่นอนว่าพ่อปลาช่อนจะต้องว่ายน้ำวนเวียนคลอเคลียไม่ห่างจากลูกครอก ลูกครอกก็คือ ลูกปลาช่อนสีแดงตัวขนาดใหญ่กว่าเมล็ดข้าวสาร จังหวะนั้น นายเสริมก็ได้หยิบฉมวกปลายเป็นเหล็กเส้นเล็กๆปลายแหลม มีเงี่ยงเหมือนเบ็ด รายล้อมเป็นวงกลม เรียกว่า ถ้าพุ่งไปแล้ว ปลาช่อนขนาดพ่อปลาช่อนก็จะไม่มีทางรอดไปได้ สะดวกก็จริงแต่เนื้อปลาจะบอบช้ำและเต็มไปด้วยบาดแผล จะทำห่อหมกเนื้อก็จะต้องเฉือนทิ้งเพราะกะว่า จะขังปลาเอาไว้เพื่อรอปรุงในวันพรุ่งนี้เช้า หรือไม่ก็ตอนแดดร่มลมตก นายเสริมตัดสินใจเปลี่ยนเป็นแห เพราะว่าลูกครอกก็จะลอดตาข่ายไปได้ แต่พ่อของมัน ไม่มีทางที่จะรอดไปไหน ดังนั้น เขาคิดว่าคงไม่มีปัญหา ที่จะเอาพ่อปลาช่อนกลับไปบ้าน แล้วก็เอามันใส่ตุ่มน้ำใบเคือง ที่มีน้ำใส่ไว้อีกประมาณหนึ่งศอกก็จะถึงปากตุ่ม ซึ่งตุ่มน้ำนั้น ก็จะปิดฝาด้วยสังกะสีมีสากหินใช้สำหรับโขลกน้ำพริก วางทับอยู่ กันปลากระโดดหนี ตุ่มกว้าง มีน้ำพอให้ปลาช่อนที่วันพรุ่งนี้ จะแปลสภาพเป็นห่อหมกปลาช่อนอันโอชะ มีน้ำสีเหลืองอำพันอีกสักแบนหนึ่งก็คงหายอยากไปอีกนาน นายเสริมเล่าให้ผมฟังว่า ขณะนั้นเวลานั้น เขาไม่ได้คิดถึงบาปบุญคุณโทษแต่ประการใด ลูกครอก ปลาช่อนตัวแดงๆใหญ่กว่าเมล็ดข้าวสารนิดเดียว ยามนั้น มันคงเหมือนขาดผู้ดูแลปกครองอันตรายให้ มันก็จะถูกปลาตัวอื่นๆเช่นปลาหมอ ปลากระทุงเหว ปลาเข็ม เข้ามาฮุบกินเป็นอาหารอย่างแน่นอน นายเสริม ไม่ได้คิดถึงหัวอกพ่อปลาช่อน ซึ่งต้องรับผิดชอบดูแลลูกครอกแต่ประการใด มันก็เหมือนสัตว์ทุกอย่าง แม้กระทั่งมนุษย์ ที่นายเสริมรู้ได้ว่าพ่อปลาคิดเช่นนั้นก็เพราะว่า สามทุ่มเศษในคืนนั้น เสียงพ่อปลาช่อน ดีดตัวจากน้ำในตุ่ม เพื่อที่จะออกไปดูแลลูกๆของมัน ซึ่งทำได้ยากนัก แต่ทว่า มันก็พยายามทำครั้งแล้วครั้งเล่า ฝาสังกะสีปิดฝาตุ่มทับด้วยสากหินตีพริก ถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่นัก แต่ก็สามารถหยุดรั้งแรงพุ่งชนของพ่อปลาช่อน ที่แสนจะกลัดกลุ้มในหัวอก เพราะความเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตลูกๆของมัน ครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงหัวปลาช่อน ที่พุ่งกระทบฝาครอบตุ่มน้ำดังโครมโครม เสียงโดดดังมาก แล้วก็ดัง ก่อนสามทุ่มแน่นอน มันดังอยู่ตลอดทั้งคืน ซึ่งแน่นอนนายเสริมรู้ว่า เจ้าพ่อปลาช่อนตัวนั้น จะต้องได้รับบาดเจ็บเพราะแรงกระแทกอย่างแน่นอน ก่อนสี่ทุ่ม นายเสริมก็จะเข้ามุ้งนอน แต่หูของเขาก็ได้ยินเสียงปลาช่อน ผู้ปรารถนาอิสรภาพ พยายามดีดตัวให้พ้นจากน้ำ มันคงหวังที่จะให้ฝาครอบตุ่มที่เป็นสังกะสีและถูกวางทับด้วยสากเคลื่อนแล้วเปิดออก มันต้องการทุกวินาทีที่ผ่านไป ด้วยความรักลูก ห่วงใยลูกครอก ต่อการที่จะต้องตกไปเป็นเหยื่อของปลาตัวอื่น พ่อปลานั้น คงจะกลัดกลุ้มจนหัวใจแทบระเบิด จึงได้พุ่งชนครั้งแล้วครั้งเล่า จนปากและจมูกด้านบนฉีกขาด แรงกระแทก ทำให้มันมีเลือดไหลซึมออกมา แต่พ่อปลาก็ไม่ได้สนใจ ขอเพียงอย่างเดียว ให้มันมีทางกลับไปหาลูกของมันได้ นายเสริมม้อยหลับไปแล้ว แล้วก็คงฝันหวานถึงห่อหมกปลาช่อนอันโอชะในวันพรุ่งนี้ วินาทีสุดท้าย หูเขาก็ได้ยินเสียงปลาดิ้นโดด พุ่งชนฝาครอบเป็นจังหวะ ห่างๆกันออกไป เขาคิดว่ามันหมดแรง มันก็คงจะเลิกไปเอง เขาคิดเช่นนั้น จนกระทั่งหลับไปในที่สุด ความคิดสองอย่างสวนทางกัน นายเสริมนั้นฝันหวานว่าวันรุ่งขึ้น เขาจะมีห่อหมกปลาช่อนที่นึกอยากจะกิน แล้วก็สะใจสมใจ ส่วนความคิดของพ่อปลาช่อน พ่อปลา ผู้รับผิดชอบต่อชีวิตของลูกน้อยนับร้อย ใจของมันนั้น จดจ่อแต่การที่จะพยายามทุกวิถีทาง เพื่อจะให้หลุดพ้นจากการกักขัง ด้วยหัวใจที่ห่วงกังวลและสับสน เวลาที่ผ่านไปทุกวินาทีมีค่าที่สุดสำหรับมัน ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น นายเสริมตื่นขึ้นมาก็สว่างมากแล้ว อาการหลับสนิททำให้เขาลืมเสียงปลาช่อนดีดตัวพุ่งฝาครอบตุ่ม แต่เมื่อเขาคว้าขันจะไปล้างหน้า ใกล้ที่ขังปลาช่อนเอาไว้ เขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อสากหิน ตกลงมากลิ้งอยู่กับพื้น ส่วนฝาตุ่มนั้นปิดอ้าค้างไว้ ประสาทได้บอกทันทีว่า ไอช่อนตัวนั้นโดดลงน้ำไปเสียแล้ว ก็คงจะเป็นตอนดึกขณะที่เขาหลับ พ่อปลาช่อนนั้นเพียรพยายามจนสำเร็จ และตอนนั้น นายเสริมก็ไม่ได้เสียใจอะไรนักหนา เพียงแต่เขานึกเสียดายที่มันหลุดไปแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแสงแดดอุ่นๆอ่อนๆตอนเช้า ก็จะเอาเรือออกไปหาตัวอื่นก็ได้ น้ำนองเช่นนี้ยังมีปลาอีกถมไป และแล้ว พอแสงแดดเริ่มสอดส่องเป็นเวลาที่ปลาช่อนมักจะว่ายน้ำ เอาหัวมาพาดกอหญ้าหรือว่าใบบัวเพื่อพึ่งแดดอุ่นๆนายเสริมก็เอาเรือเล็กออกไป เขาพายอยู่หัวเรือเพื่อมองหาเหยื่อได้ใกล้ๆจริงดังคาดเอาไว้ นายเสริมรู้นิสัยปลาช่อนดี พรายน้ำที่เป็นฟองฟอด ผุดขึ้นมาต้องแสงแดดเต้นรีบระยับ ใช่แล้ว มันเป็นฝูงลูกปลานั่นเอง หน้านี้เป็นฤดูน้ำหลาก ปลาช่อนจะแพร่พันธุ์ไปทั่ว นายเสริมไม่รอช้า เพราะรู้ดีว่าพ่อแม่ของลูกปลาช่อน ว่ายกลอเกลียอยู่ใต้ฝูงลูกคลอกนั่นเอง เขาเหวี่ยงแหออกไป เหวี่ยงไปครอบคลุมที่ฝูง พอตะกั่วตีนแหบรรจบกัน แหก็ถูกสาวขึ้นมา น้องๆรู้ไหมคะ ในทันทีที่แหถูกยกรวบขึ้นมาบนเรือ ภาพที่พลานห่อหมกปลาช่อนเห็นนอกจากเศษไม้เศษหญ้าที่ติดมาแล้ว นายเสริมได้พบปลาช่อนขนาดเขื่องติดมาด้วย เขาก้มลงเอามือล้วงไปในแห ปลดเอาปลาช่อนออก เพื่อจะใส่ไว้ในที่ขังปลาท้องเรือ แต่แล้วเขาก็ต้องผงะ เพราะว่าที่หัวปลาช่อน ตรงจมูกเหนือตา มีรอยถลอกช้ำถูกน้ำแล้วก็จะขาวซีด เกล็ดของมันหลุดไปเกือบสิบเกล็ด และดวงตาของปลาตัวนั้น แดงมีเลือดคั่งเพราะถูกแรงกระแทก ใช่แล้ว ปลาช่อนตัวนั้น มันก็คือปลาตัวเดิมที่หนีรอดมาได้ มันบาดเจ็บ เพราะต้องการอิสรภาพ มันบาดเจ็บ เพราะความห่วงใยต่อลูกครอกอีกนับร้อยตัว ตอนนั้น ความรับผิดชอบจากความเป็นพ่อ ทำให้มันต้องทนเจ็บมาหาลูกของมัน นายเสริม เกิดสัญชาตญาณของความเป็นพ่อ ซึ่งเขาก็มีลูกเช่นกัน จังหวะเดียวกันนั้น ความผิดชอบชั่วดี ได้เกิดขึ้นในสัญชาตญาณของนายเสริมโดยไม่รู้ตัว เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานอย่างพ่อปลาช่อน จะมีจิตใจที่รักลูกตัวเองถึงเช่นนี้ เขาจับปลาตัวนั้นไว้ วักน้ำราดที่ตัวปลา แล้วเขาก็ค่อยๆวางมันลงในน้ำ คืนอิสรภาพสู่พ่อปลาตัวนั้น ให้มันกลับไปหาลูกของมัน และเขาตั้งสัจจะไว้ว่า เขาจะไม่พลัดพราก ลูกจากพ่อ แล้วก็จะไม่พลัดพรากพ่อจากลูกของมันอีกเป็นอันขาด แล้วเขาก็เลิกกินปลาช่อนมาตั้งแต่บัดนั้น ค่ะจบแล้วนะคะน้องๆ น่าประทับใจทีเดียวนะคะสำหรับความรัก ที่คุณพ่อมีต่อลูก แม้กระทั่งเขาจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่น้องๆรู้ไหมคะว่า ความรัก ความเมตตาและก็ความเอื้ออาทรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มีให้กับลูกของตนอย่างแน่นอน แล้วเราล่ะคะ เราเป็นมนุษย์นะคะ คุณพ่อคุณแม่รักเรามากแค่ไหน น้องๆ ก็จะต้องเชื่อฟัง แล้วก็ตอบแทนบุญคุณท่านนะคะ อย่าทำให้ท่านเสียใจ สัญญานะคะ ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมก็หมดลงอีกแล้วนะคะ